วิธีติดตั้ง Play Store คีย์บอร์ดไทยบนมือถือ Xiaomi Mi สิบเอ็ด Ultra เครื่องนอกรอมจีนนะครับ ฝากเพื่อนๆช่วยกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ เราก็unlock หน้าจอเข้ามานะครับ โอเค เสร็จแล้วนะครับ เพื่อไม่ให้มีปัญหากับแอปตระกูล Google ต่างๆเนี่ย ให้เพื่อนๆเริ่มต้นที่เข้ามาที่การตั้งค่านะครับของ M I U I นะครับ แล้วเลื่อนลงมานะครับ เลื่อนลงมาจนกระทั่งเจอคำสั่ง Account and Sync นะครับ กดแตะเข้ามานะครับ จะเห็นเมนู Google Basic Google Service นะครับ แตะเข้ามานะครับ เปิดสวิตช์นะครับ การเปิดสวิตช์ Basic Google Service ตรงนี้จะช่วยให้เราได้รับประสบการณ์ที่ดีสูงสุดนะครับ จากการใช้แอปตระกูล Google ต่างๆนะครับ จะเป็น Gmail Google Map หรือแอปต่างๆ ที่ขึ้นต้นว่า Google ทั้งหลายนะครับ จะได้ไม่ติดปัญหานะครับที่ไม่พึงประสงค์นะครับ เมื่อเปิดสวิตช์แล้วนะครับ ให้เพื่อนๆนะครับ กลับมาที่หน้าจอนะฮะ แล้วก็มาดูที่ตัว Get App นะครับ อ่า Get App ตรงนี้ก็คือ Mi Store นั่นเองนะครับ เราจะมาที่ตัวหน้า Home นะครับ มาที่แท็บที่เป็นนะอ่าเครื่องหมายที่ทำการค้นหาเนี่ยนะครับ ให้เพื่อนๆพิมพ์นะครับ G O O G L E นะครับ Google นะครับ เสร็จแล้วกดปุ่ม Enter ครับ อ่า Enter ไปนะครับ กดไปจนกระทั่งมันเข้ามาหน้านี้นะครับ มันโชว์แบบนี้ ถ้าไม่เจอ Google Play นะครับ ให้ลองเลื่อนหาดูนะครับ แต่ปกติเนี่ยมันจะโชว์ประมาณนี้นะครับ เราแตะเข้ามานะครับเพิ่มนี่นะฮะ อ่า แล้วให้เรากดมาที่ปุ่มอัปเดตนะครับ อ่า แอปจะทำการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตแล้วก็ทำการติดตั้งนะครับ installing ตรงนี้นะฮะ อ้าว เมื่อติดตั้งแล้วนะครับ ให้เพื่อนๆเนี่ยกดเปิดนะครับ เสร็จแล้วเราก็ทำการ sign in นะครับ ด้วย Google Account ของเราเข้าไปนะครับ เมื่อ log on ด้วย Google Account เราเข้ามาแล้วนะครับ เราจะมาติดตั้งตัวคีย์บอร์ดไทยกันนะครับ พิมพ์ในช่องค้นหานะครับ พิมพ์ G B O A R D นะครับ Gboard นะครับ The Google Keyboard นะฮะที่แนะนำเป็นตัวนี้เพราะว่าใช้งานได้เรียบง่าย แล้วก็ถือว่ามีเสถียรภาพมากที่สุดแล้วนะครับ บนมือถือ Android นะครับ หลังจากนั้นเราจะไปทำการตั้งค่าเพื่อให้คีย์บอร์ดเนี่ยทำงานแทนคีย์บอร์ดจีนที่ติดตัว Mi สิบเอ็ด Ultra นะครับ ที่เป็นรอมจีนมานะฮะโอเค เรากดที่ Enable in Setting นะครับเขาจะพามาหน้านี้นะครับ หน้าที่ของเรานะครับ ให้เรามาเปิดสวิตช์ ตัว Google นะครับ Gboard ตัวนี้ให้มันเป็น on แล้วก็คีย์บอร์ดที่ติดเครื่องเรามานะครับ off ไปให้หมดนะครับ จะได้ไม่ขึ้นมาลกนะครับ มันจะได้เหลือ Gboard อย่างเดียวนะครับ หลังจากนั้นให้เรากด back กลับมานะครับ อ่ะเขาจะบอกว่า step ที่สองเนี่ยมันก็เสร็จแล้วนะครับ อ่ะเรากด back กลับไปอีกนะครับ พอเรา back กลับมาเนี่ยจะมาอยู่ที่หน้านี้นะครับ ให้เพื่อนๆมาแตะที่เมนู language นะครับ จะเห็นว่ามันมีแค่ภาษาอังกฤษอย่างเดียว เพื่อนๆแตะมาที่ add keyboard นะครับ อ่าให้เราเพิ่มภาษาไทยไป โดยปกติแล้วเนี่ยมันจะ suggest หรือแนะนำภาษามาให้อยู่แล้วนะครับ ถ้ามีไทยตรงนี้เพื่อนๆกดไทยไปได้เลย แต่ถ้าไม่มีเราก็ไปเลื่อนหาเองนะครับ อยู่ที่หมวดตัวทีอ่ะตอนนี้มันมีอยู่แล้วผมกดเลยนะครับ ไทยนะครับ แล้วก็เลือกตัวที่เขาเลือกไว้ให้นะครับ แล้วก็กดปุ่ม done นะครับ อ่ะเมื่อครบแล้วนะครับ กด back กลับมานะครับ กด back กลับมา ก็ ลองทดสอบดูนะครับว่าทำงานหรือยังกดมาที่แว่นเขาว่าแว่นขยายนะฮะ เสร็จแล้วกดมาที่รูปโลกนะครับ ตรงนี้จะเห็นนะฮะว่า Interface ยู ไอ เนี่ยจะเป็นตัว Gboard แล้วนะฮะเราก็กดมานะครับอ่าลองพิมพ์ดูนะครับ เห็นไหมฮะพิมพ์ภาษาไทยได้ เรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้เมื่อเรามีทั้ง Google Play Store มีทั้ง ตัวคีย์บอร์ดไทย หลังจากนั้นเราก็สามารถใช้งานได้ตามปกติเหมือนมือถือ Android ทั่วไปแล้วนะครับ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ฝากเพื่อนช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ